โอเค เราจะคุยกับเขาแล้วนะคะ
ครับผม
Uh, excuse me, do you have uh, any available room
Okay, let me find
for today?
date. What type room do you want?
Uh, for two people.
Yeah,
Two people with bathroom or without bathroom?
with bathroom.
Bathroom.
Bathroom, okay, with bathroom.
เออถ้าไม่มีแล้ว เราจะอาบน้ำอะไรกันยังไงล่ะใช่ไหมเออ
ใช้ห้องน้ำรวมเหรอ
ไม่ไหวนะ
Yeah, we have one room, so
One room, okay.
for tonight or
Oh, uh,
for one day,
Maybe
ten days.
for ten days.
for ten
Oh,
Yeah.
days.
เอ้ย for seven days.
seven days.
Yeah.
เราจะได้ไปที่อื่น
<laughs> เออเออเออ
โอเค
Yeah, we have room.
โอเค นี่เขาก็เขินๆกล้องเหมือนกันนะ เพราะว่า <laughs> เออเออเออน่ารักนะ
เขินแอบเขิน
ชาว แอล จี ก็ลองมาดิวได้นะที่นี่ Inside BACKPACKER พนักงานน่ารัก กี้มีนักท่องเที่ยวเขามาฝากกุญแจไว้ ดูที่นี่ก็มีคนมาพักค่อนข้างเยอะนะ
ใช่บรรยากาศดูอบอุ่นมากเลยค่ะ
เอ อ น่ารักมากเลยฮะ นี่คือที่พักของเขานะฮะ
ใช่ มีคอมพิวเตอร์มีมือถือ
นี่คือโซนออฟฟิศเขานะ จริงๆแล้ว นี่ฮะ
ข้างในเป็นห้อง
นี่เห็นไหมมีสาวเกาหลีโผล่มาอีกคนหนึ่งอ่ะมาแล้วมาแล้ว
Yeah, we made the reservation,
โอเค
and actually your room is not the building, so
โอเค
you have to move.
โอเค
โอเค that's alright.
โอเค It's okay. Thank you. มีห้องด้วยเลย
<laughs> แค่ว่าเราต้องจัดกันเองแค่นั้นเอง
ใช่ค่ะ
ไม่มีปัญหาใช่ไหม
ยังดีที่เราไม่ต้องไปอยู่ ห้องที่มีห้องน้ำ
<laughs> อันนั้นปัญหาหนักกว่านะครับผมอ่ะโอเค ตอนนี้เราดิวได้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูห้องพักดีกว่าว่าจะ work ไม่ work นะครับอ่ะขอบคุณมากนะอาคัมซิมิดะ